ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 6 สำนึกผิด นี่คือกล่องอาหารกลางวันที่โม่ชือวินให้เจียนหยุนน่าวกินเจียนหยุนน่าวไม่อยากอาหารและได้กินไปเพียงเล็กน้อยและมีมากกว่าครึ่งที่เหลืออยู่ในกล่องอาหาร เขาเคลื่อนไหวเร็วเกินไปและคนที่เหลืออีก3คนในห้องไม่มีโอกาสที่จะหยุดยั้งเขา กล่องพลาสติกใส่อาหารโดนหัวเจียนอีหลิงและอาหารก็กระเด็นจากหัวไปจนถึงเท้า เซียวหลิง เวินนวลร้องลั่นและรีบวิ่งมาหา ถ้าเป็นเจียนอีหลิงคนก่อนประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้เธอคงส่งเสียงดังและแสดงความฉุนเฉียวออกมา แต่ตอนนี้เจียนอีหลิงเพียงแค่อดทนอยู่อย่างเงียบๆโดยไม่ปริปากอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว หนูไม่เป็นไร เจียนอีหลิงปาดรอยเปื้อนบนใบหน้าด้วยหลังมือ ไม่บ่นไม่กล่าวโทษใครและไม่ขุ่นหามองใจ เพียงแค่ยอมรับมันไว้อย่างเงียบๆเป็นยังไงเธอรู้สึกผิดหรือยังฉันเพียงแค่ตีเธอครั้งเดียวเธอก็ทนไม่ได้แล้วเหรอ เจียนหยุนน่าวส่งเสียงประชดประชันออกมาเมื่อเห็นแม่ของตนเองกระวนกระวายอารมณ์ของเขายิ่งเลวร้ายลงไปกว่าเดิม มือของเวินนวลหยุดชะงัก ระหว่างเด็กที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนเธอไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีไปชั่วขณะ บรรยากาศในหอผู้ป่วยหม่นหามองและเคร่งเครียดไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง เจียนอี้หลิงกล่าวว่าหนูไปห้องน้ำ เจียนอี้หลิงหันกายออกจากหอพักผู้ป่วยเธอไม่อยากสร้างความลำบากใจให้กับพ่อแม่ของเธอ เวิร์นนวลมองดูด้านหลังร่างที่ตกอยู่ในสภาพลำบากของเจียนอี้หลิงหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความเสียใจแต่เธอรู้ว่าเธอต้องทำใจแข็ง หลังจากที่ทำความสะอาดอย่างลวกๆในห้องน้ำแล้วเจียนอีหลิงก็กลับมาที่ประตูหอผู้ป่วยตามลำพัง เวิร์นนวลอยู่ที่ประตูรอคอยอยู่เมื่อเห็นเจียนอีหลิงกลับมาเธอก็รู้สึกอบอุ่นเศร้าและเสียใจไม่รู้ว่าเธอควรจะพูดอะไรกับเจียนอีหลิง หนูรออยู่ด้านนอกเจียนอีหลิงพูด เวิร์นนวลมองลงไปที่เธอลังเลเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าก็ได้แม่เข้าไปด้านในก่อนลูกรอแม่ด้านนอกนะอย่าไปไหน เวิร์นนวลกลับเข้าไปในหอผู้ป่วยครอบครัวพากันเปลี่ยนหัวข้อพูดคุยบรรยากาศดีขึ้นและค่อยๆคลี่คลายลงอย่างกลมกลืน เจียนหยุนน่าวยังคงดูสิ้นหวังแต่เขาก็ไม่ได้ต่อต้านมากนักเมื่อได้รับความรักเอาใจใส่จากพ่อแม่ของเขา เจียนอี้หลิงมองไปยังภาพความกลมกลืนของครอบครัวผ่านช่องว่างด้านนอกประตู เจียนอี้หลิงรู้ว่าถ้าเธอเข้าไปในตอนนี้เธอก็จะทำลายภาพฉากนี้อย่างยับเยิน หลังจากที่อยู่ในนั้นเป็นเวลา1 ชั่วโมงเวิร์นนวลก็ขอให้สามีของเธอพาลูกสาวกลับบ้านก่อนในขณะที่เธอต้องอยู่ดูแลเจียนหยุนน่าว ลูกของเธอบาดเจ็บที่มือและต้องการคนที่จะอยู่เคียงข้างเขามากที่สุดในเวลานี้ เจียนชูฉิงไม่ได้โต้แย้ง ดังนั้นเขาจึงพาเจียนหยุนเฉิงและเจียนอีหลิงกลับไปยังบ้านตระกูลเจียน ระหว่างที่อยู่ในรถขณะกลับบ้านเจียนหยุนเฉิงนั่งอยู่ตรงที่นั่งคนขับในขณะที่เจียนอีหลิงและพ่อของเขาเจียนชูฉิงนั่งอยู่ด้านหลัง พี่จะช่วยน้องลาหยุดโรงเรียน1 อาทิตย์ระหว่างช่วงเวลานี้น้องต้องสำนึกผิดเรื่องนี้ เป็นเจียนหยุนเฉิงที่นั่งอยู่ด้านหน้าเธอพูดขึ้นเห็นชัดว่าเขามีความเป็นปฏิปักษ์ต่อเจียนอีหลิง เจียนชูฉิงเห็นว่าเจียนหยุนเฉิงมีท่าทีแข็งกร้าวต่อเจียนอีหลิงจึงกล่าวว่าหยุนเฉิงอีหลิงเพิ่งเข้ามัธยมปลายในตอนนี้คงไม่ดีที่จะขอลาหยุด1 อาทิตย์ เทียบกับการเล่าเรียนแล้วสิ่งที่เธอจะต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือเรียนรู้การเป็นผู้เป็นคนพ่ออย่าลืมสิ่งที่พ่อกับแม่เพิ่งสัญญากับผมเจียนหยุนเฉินเตือน ไม่นานก่อนหน้านี้เจียนชูฉิงได้ตกลงกับเจียนหยุนเฉิงต่อหน้าเจียนหยุนน่าว่าหลังจากที่กลับบ้านแล้วเขาจะเข้มงวดกับลูกสาว เขาไม่คาดคิดว่าตนเองจะปกป้องเธอตามสัญชาตญาณก่อนที่จะไปถึงบ้านตนเองด้วยซ้ำเจียนชูชิงก็ไม่รู้จะทำอะไรเช่นกันเขาทนุถนอมลูกสาวคนนี้มา15 ปีแล้วการเปลี่ยนทัศนคติอย่างกระทันหันนั้นเป็นเรื่องที่ยากลำบาก อย่างไรก็ตามเมื่อคิดถึงลูกชายคนที่3ที่อยู่ในโรงพยาบาลในตอนนี้แล้วเจียนชูฉิงก็บังคับตนเองให้รักษาสีหน้าจริงจังเอาไว้ ตอนที่7ให้นักแสดงนำชายในนิยายต้นฉบับมาเป็นติวเตอร์ เจียนหยุนเฉิงพูดกับเจียนอีหลิงต่อว่าให้หยุดอาทิตย์หนึ่งใช้เวลาสำนึกผิดสิ่งที่ทำได้ยินไหม การจัดการกับสิ่งต่างๆของเขานั้นรวดเร็วและเด็ดขาดกว่าพ่อของเขา เจียนอีหลิงพยักหน้าเห็นด้วยอย่างแข็งขัน การพักผ่อนอยู่กับบ้าน2-3 วันนั้นดีสำหรับเธอเช่นกัน ตามนวนิยายต้นฉบับเมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้นเจียนหยุนเฉิงปฏิบัติต่อเจียนอีหลิงอย่างรุนแรง ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเจียนหยุนเฉิงไม่ยอมรับน้องสาวคนนี้ตรงกันข้ามเป็นเพราะว่านี่เป็นน้องสาวของเขาดังนั้นเขาจึงต้องยอมเจ็บปวดเข้มงวดกับเธอหวังว่าน้องสาวคนนี้จะแก้ไขตนเองให้ดีขึ้น ในฐานะพี่ชายคนโตเจียนหยุนเฉิงจึงรักน้องสาวคนนี้มาก เพราะว่าคาดหวังไว้มากกับน้องสาวคนเล็กดังนั้นเขาจึงเข้มงวดเป็นพิเศษ แต่เจียนอีหลิงไม่ได้เห็นถึงเจตนาที่ดีของพี่ชายคนโตและด้วยทัศนคติของเจียนหยุนเฉิงความสัมพันธ์ของพวกเขาจึงตึงเครียดมากยิ่งขึ้น พวกเขาไม่มีใครที่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาตรงๆคนหนึ่งเก็บตัวและอีกคนหนึ่งนั้นดื้อรั้น ไม่มีใครยอมรับผิดนำไปสู่ความเข้าใจผิดและกลายเป็นไม่ชอบกันในที่สุด สุดท้ายเจียนหยุนเฉิงสูญเสียน้องสาวไปอย่างสมบูรณ์เขาได้ส่งผ่านความรู้สึกที่เขามีต่อน้องสาวไปยังโม่ชีวินนางเอกซึ่งค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่และมีเหตุผล และในตอนหลังได้ช่วยเหลือโม่ชีวินมากมาย หลังจากที่ไปถึงบ้านเจียนชูฉิงและเจียนหยุนเฉิงต่างก็มีเรื่องที่จะต้องจัดการ ดังนั้นพวกเขาจึงกลับไปที่ห้องของตัวเอง เจียนอีหลิงไม่ได้กลับไปที่ห้องของตนเองในทันทีแต่ไปยังที่ห้องทำงานของพี่ชายคนที่สองเพื่อหักล้องจุลทรรศน์ เด็กตระกูลเจียนทุกคนจะมีห้องทำงานของตนเองและพี่ชายคนที่สองของตระกูลเจียนนั้นไปเรียนชีววิทยาที่ต่างประเทศ เมื่อตอนที่พี่ชายคนที่สองของตระกูลเจียนอยู่บ้านนั้นเพื่อความสะดวกในการศึกษาค้นคว้าเขาได้สร้างห้องทดลองขนาดเล็กไว้ที่บ้านที่มีกล้องจุลทรรศน์หลายตัว หนึ่งในนั้นเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงในทางการแพทย์เป็นสิ่งที่มีค่ามากและแน่นอนว่าคนธรรมดาทั่วไปย่อมไม่สามารถที่จะซื้อเครื่องมือแบบนั้นไปไว้ในบ้านได้ แน่นอนว่ามันยังคงมีช่องว่างระหว่างเครื่องมือชิ้นนี้กับกล้องจุลทรรศน์ที่ใช้สำหรับมาตรฐานการผ่าตัดแต่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเจียนอีหลิงในการฝึกฝน เพราะว่าเป็นเรื่องยากลำบากในการยกย้ายกล้องจุลทรรศน์เจียนอีหลิงจึงอยู่ในห้องแลบของพี่ชายคนที่สองเพื่อฝึกฝนการผ่าตัด สิ่งที่ใช้ในการทดลองชิ้นแรกของเจียนอีหลิงก็คือไข่ที่นำมาจากห้องครัวเพื่อฝึกเย็บผิวเซลล์ไข่เข้าด้วยกัน หลังจากที่สูญเสียไข่ไป 2-3 ฟองเจียนอีหลิงก็กลับไปยังห้องครัวและขโมยขาหมูมาทำการทดลอง นอกจากจะอยู่ในห้องทำงานของพี่ชายคนที่สองแล้วเจียนอีหลิงยังท่องอินเทอร์เน็ตบ่อยครั้งเสียงแป้นพิมพ์ดังกระหน่ำดูเธอยุ่งมาก ในขณะที่เจียนอีหลิงกำลังยุ่งมากอยู่นั้นตระกูลเจียนก็ได้นำคนพิเศษฉินชวนซึ่งมีอายุ 17 นี้เข้ามา นี่คือพระเอกจากนวนิยายต้นฉบับ ตามหนังสือต้นฉบับนั้นแม่ของพระเอกเป็นคนรักแรกของสมาชิกของตระกูลร่ำรวยในเมืองเป่ยจิง ปักกิ่งแม่ของเขานั้นรู้ว่าตนเองท้องก็หลังจากที่เลิกรากับพ่อของเขา ภายหลังเธอได้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูพระเอกอยู่ตามลำพังชีวิตของแม่และลูกชายนั้นยากลำบากมากแต่พระเอกนั้นก็ได้ทำงานอย่างหนักและมีความก้าวหน้าด้วยความสามารถของตนเอง ในเวลานี้ฉินชวนยังคงไม่รู้ว่าตนเองเป็นลูกนอกสมรสของตระกูลร่ำรวยและเขาก็ยังไม่รู้ว่าตนเองจะกลายเป็นผู้นำของตระกูลที่ทรงอำนาจมากที่สุดในเป่ยจิงในอนาคต ตอนนี้เขามาปรากฏตัวที่บ้านตระกูลเจียนเพราะว่าเขาได้รับงานรายได้ดีจากเจียนหยุนเฉิงซึ่งรายได้นี้ช่วยเขาแก้ปัญหาค่าเล่าเรียนได้ รายละเอียดของงานนี้ก็คือการให้เขาเป็นครูสอนพิเศษส่วนตัวให้กับเจียนอีหลิงในขณะที่สอนความรู้ให้กับเจียนอีหลิงนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสอนเจียนอีหลิงให้รู้จัก เปลี่ยนจากความเลวร้ายมาสู่แนวทางที่ถูกต้อง ในหนังสือต้นฉบับฉินชวนกลายเป็นครูสอนพิเศษให้กับเจียนอีหลิง ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและวิธีการสอนอย่างอดทนสำหรับเจียนอีหลิงซึ่งถูกครอบครัวไม่ไว้วางใจและรู้สึกเหมือนถูกทรยศจากคนทั้งโลก ทำให้เขากลายเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของเธอในเวลานั้น ตอนที่ 8 การพบกันครั้งแรกกับพระเอกตามต้นฉบับ ในเวลานั้นแม้ว่าฉินชวนจะยังไม่ได้มีตัวตนเด่นชัดแต่ก็เป็นคนพิเศษสำหรับเจียนอีหลิง น่าเสียดายที่เจียนอีหลิงขาดการติดต่อกับฉินชวนหลังจากการสอนพิเศษจบลง แต่เจียนอีหลิงไม่เคยลืมเขา ภายหลังเมื่อเจียนอีหลิงเห็นฉินชวนอีกครั้ง เธอก็พบว่าฉินชวนก็ยังหล่อเหลาเหมือนเดิมนอกจากว่าเขายิ่งดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเดิมและตัวตนของเขาก็เปลี่ยนแปลงจากเด็กยากจนที่ไม่มีอะไรไปเป็นนักธุรกิจ เจียนอีหลิงไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นเธอรู้แต่เพียงว่าเธอชอบเขาและรักเพียงคนนี้ที่อยู่เคียงข้างเธอยามเมื่อเธอถูกทั้งโลกทอดทิ้ง แต่ฉินชวนกลับตกหลุมรักโม่ชือวิน เปรียบกับเจียนอีหลิงซึ่งถูกตามใจจนนิสัยเสียมาตั้งแต่เด็กโม่ชือวินซึ่งก้าวขึ้นไปด้วยความพยายามของตัวเธอเองนั้นเข้ากันกับฉินชวนได้มากกว่าทั้งสองต่างทนุถนอมซึ่งกันและกัน และแน่นอนว่าพวกเขากลายเป็นกิ่งทองใบหยกที่ชายก็มากความสามารถหญิงก็สวย ในเวลานั้นเจียนอีหลิงได้กลายเป็นคนหวาดระแวงไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเผชิญหน้ากับฉินชวนซึ่งเธอไม่อาจปล่อยมือได้เจียนอีหลิงตัดสินใจที่จะทำลายสิ่งที่ตนเองไม่มีทางได้รับ สุดท้ายเจียนอีหลิงไม่ได้ทำลายฉินชวนแต่กลับเป็นการทำลายตนเอง เจียนอีหลิงคนปัจจุบันไม่สนใจฉินชวนถึงแม้จะรู้ว่าเขาจะกลายเป็นผู้นำของตระกูลที่ทรงอำนาจมากที่สุดในเป่ยจิงในอนาคต เจียนอีหลิงไม่ต้องการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับฉินชวน ดังนั้นเมื่อเธอรู้ว่าฉินชวนตอนนี้อยู่ในบ้านตระกูลเจียนในห้องทำงานของพี่ชายเธอ เจียนอีหลิงจึงซ่อนตัวอยู่ในห้องของเธอโดยไม่ยอมออกมา อย่างไรก็ตามเจียนอีหลิงอาจจะหลีกเขาได้หนึ่งวันแต่ไม่ใช่ตลอดไป ไม่นานนักเจียนหยุนเฉิงก็มาที่ห้องทำงานเพื่อพบกับเจียนอีหลิงและขอให้เธอไปพูดคุยที่ห้องทำงานของเขา เจียนอีหลิงติดตามเขาไปและฟังเจียนหยุนเฉิงพูดเกี่ยวกับการหาครูสอนพิเศษให้กับเธอ ชินชวนเห็นเจียนอีหลิงเป็นครั้งแรก เด็กหญิงตัวค่อนข้างเล็กสวมเสื้อสเวตเตอร์สีขาวและกางเกงสแล็กแบบบางสีดำ ผมยาวผิวละเอียดตาโตหน้าตาดีตามปกติของตระกูลเจียน แน่นอนว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของเจียนอีหลิงเช่นกันที่ได้พบกับฉินชวนอย่างเป็นทางการในเมื่อเขาเป็นพระเอกหน้าตาฉินชวนตามปกติแล้วไม่จำเป็นต้องมีคำถาม เขาเป็นคนที่มีนิสัยขัดแย้งเป็นอย่างมากในฐานะนักเรียนยากจนที่ต้องทำงานเพื่อให้ได้เงินเล่าเรียนให้เพียงพอเขาปลดปล่อยบรรยากาศสง่างามแต่มืดมน เจียนอีหลิงรู้ว่านิสัยขัดแย้งกันนี้มีต้นกำเนิดมาจากความเป็นมาพิเศษของเขาแม้ว่าเขาจะยากจนอยู่ในตอนนี้แต่เขาก็จะกลายเป็นตัวตนที่ทำให้ตระกูลเจียนพรั่นพรึงในอนาคต เจียนหยุนเฉิงแนะนำเจียนอีหลิงว่านี่คือฉินชวนนับจากวันนี้เป็นต้นไปเขาจะเป็นครูสอนพิเศษของน้องเขาจะรับผิดชอบในการเล่าเรียนของน้องในสัปดาห์ที่น้องลาพัก หลังจากที่น้องกลับไปที่โรงเรียนแล้วเขาก็จะรับผิดชอบการเล่าเรียนของน้องและให้บทเรียนเสริมในวันหยุดสุดสัปดาห์ฉินชวนจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมอันดับหนึ่งของเหิงหยวน และตอนนี้ได้ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในเหิงหยวนเขามีคะแนนการเรียนสูงสุดและมีพฤติกรรมยอดเยี่ยมในโรงเรียนน้องต้องเรียนรู้จากเขา ตามความเป็นจริงคะแนนสอบเข้าวิทยาลัยเดิงฉินชวนนั้นสามารถใช้ไปเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศที่เป่ยจิงได้ เพียงแต่ว่าแม่ของเขาป่วยและครอบครัวของเขาก็ไม่มีเงินเหลือ เพื่อที่จะประหยัดเงินและดูแลแม่ที่ป่วยของเขาฉินชวนได้เลือกที่จะอยู่ในเมืองเหิงหยวน ได้เจียงอีหลิงตอบกลับอย่างง่ายๆตามความเป็นจริงน้ำเสียงของเจียนอีหลินค่อนข้างจะตรงไปตรงมาสำหรับเธอแล้วการยอมรับการสอนพิเศษเป็นแค่เพียงวิธีแสดงให้ครอบครัวเห็นว่าเธอยินดีที่จะยอมรับความตั้งงอใจดีของพวกเขา แต่ทว่าเสียงที่นุ่มนวลตามธรรมชาติประกรบกกกกกกบกับรูปร่างหน้าตาของเธอทำให้ฉินชวนที่อยู่ถัดออกไปเห็นว่าเธอเป็นคนที่มีความเข้าใจและมีเหตุผล ฉินชวนมองไปที่เธอและรู้สึกว่าเจียนอีหลิงนั้นแตกต่างจากสิ่งที่เขาได้ยินมา เมื่อเขารู้ว่าจะต้องมาเป็นครูสอนพิเศษที่บ้านตระกูลเจียนฉินชวนได้สืบเสาะถามเกี่ยวกับบ้านตระกูลเจียนเป็นการล่วงหน้า ในเวลาเดียวกันเขาก็รู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นด้วยเช่นกันจากฟอรัมของโรงเรียนมัธยมเซิ่งหัว ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเพราะเจียนอีหลิงซึ่งก้าวร้าวและเอาแต่ใจมาโดยตลอดเป็นคนผลักพี่ชายของตนเองเจียนหยุนน่าวตกจากบันได และยังร่วมกันขอให้โรงเรียนขับไล่เจียนอีหลิงออกไป แต่ทว่าฉินชวนรู้ว่าด้วยอิทธิพลของตระกูลเจียนในเมืองเหิงหยวนตราบเท่าที่ตระกูลเจียนยังไม่ทอดทิ้งเจียนอีหลิงโรงเรียนก็จะไม่ขับเจียนอีหลิงออกไปอย่างแน่นอน แม้จะรู้ว่าเจียนอีหลิงไม่ได้เป็นคนที่จะตอแยได้ง่ายนักเขาก็ยังรับงานจากเจียนหยุนเฉิงธรรมดาแล้วก็เป็นเพราะว่าเจียนหยุนเฉิงเสนอค่าจ้างไว้สูงและเขาเองก็ต้องการเงิน ตราบเท่าที่เขายังสามารถหาเงินได้เพียงพอสำหรับค่าครองชีพค่าเล่าเรียนและค่ารักษาพยาบาลแม่ของเขาถึงแม้ว่าการได้มาจะยากลำบากอยู่บ้าง และถึงนักเรียนจะสอนยากแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาที่เขาจะต้องใส่ใจ แต่หลังจากที่เห็นเธอในวันนี้ฉินชวนก็ต้องประหลาดใจที่พบว่าเด็กหญิงคนนี้ไม่ได้ดูหยิ่งจองหองและหยาบคายไร้เหตุผลดังเช่นคำร่ำลือ ฉินชวนยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าคำร่ำลือนั้นผิดหรือว่าเด็กสาวนั้นแกล้งทำเป็นเชื่อฟัง ตอนที่ 9 ดูเหมือนว่าเธอจะขี้อายมาก อี้หลิงคงต้องรบกวนคุณต่อไประยะหนึ่งแล้วล่ะเจียนหยุนเฉิงกล่าวกับฉินชวน ฉินชวนตอบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น เช่นนั้นก็เริ่มกันวันนี้คุณคงต้องทำงานหนักหน่อยอาทิตย์นี้ ไม่มีปัญหา งานหนักไม่ใช่ปัญหาและการสอนพิเศษทุกวันก็หมายความว่าเขาได้รับค่าตอบแทนจำนวนมากทุกวัน เจียนหยุนเฉิงยังสัญญาที่จะจ่ายค่าเล่าเรียนของเขาให้ด้วย นี่จะสามารถช่วยแก้ปัญหาค่ารักษาพยาบาลแม่ของเขาในโรงพยาบาลด้วย พูดให้ตรงจุดก็คือการที่เจียนอีหลิงหยุดเรียนก็เหมือนเป็นความช่วยเหลือที่มาทันเวลาสำหรับฉินชวนอ ฉินชวนติดตามเจียนอีหลิงไปที่ห้องทำงานของเธอ ห้องทำงานของเจียนอีลินนั้นก็เหมือนกับห้องของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆตระกูลเจียนมีลูกสาวเพียงคนเดียววะซึ่งถูกเลี้ยงดูเหมือนกับเจ้าหญิงตัวน้อยห้องทำงานทั้งห้องจึงเป็นสีชมพูอ่อนละมุน แน่นอนว่าเจียนอีหลิงไม่ชอบสีโทนชมพูนี้ซึ่งไม่สอดคล้องกับนิสัยลึกๆในตัวเธอ แต่ตอนนี้เจียนอีหลิงไม่มีเวลาที่จะมาปรับเปลี่ยนรูปแบบของห้องเธอ เธอมีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นที่จะต้องทำทันทีที่ฉินชวนเข้าสู่ห้องทำงานของเจียนอีหลิงเขาก็รู้สึกถึงกลิ่นอายของเด็กหญิงพวยพุ่งพุ่งเข้าปะทะหน้า เป็นเจ้าหญิงตัวน้อยของตระกูลเจียนจริงๆแต่กล่าวกันว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นปีศาจมากกว่าอย่างน้อยก็ในคำกล่าวขานกันภายในโรงเรียน แน่นอนว่าฉินชวนย่อมไม่สนใจแม้แต่น้อยในเด็กสาวประเภทนี้ไม่ว่าเธอจะเป็นปีศาจหรือเจ้าหญิงเธอก็คืองานที่เขาจำเป็นที่จะต้องทำให้สำเร็จ ฉินชวนรับกระดาษข้อสอบของเจียนอีหลิงเมื่อเดือนที่แล้ว เจียนอีหลิงเพิ่งเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายและผลทดสอบประจำเดือนแรกแย่มาก ใน9วิชาหลักภาษาจีนคณิตศาสตร์อังกฤษฟิสิกส์เคมีชีวภูมิศาสตร์การเมืองและประวัติศาสตร์เธอสอบตก6วิชาและสอบผ่าน3วิชาด้วยคะแนนต่ำ ผลการเรียนของเธออธิบายได้เพียงว่าแย่มาก ฉินชวนขอให้เจียนอีหลิงแก้ไขคำตอบที่ผิดในข้อสอบอีกครั้ง ฉันจะทำเองด้วยตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกและถ้าฉันทำผิดนายค่อยชี้แนะให้กับฉันเจียนอีหลิงต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการยุ่งเกี่ยวกับฉินชวนให้มากที่สุด เจียนอีหลิงยังคงไม่คุ้นเคยกับการสื่อสารกับผู้คนดังนั้นเธอจึงพูดได้ช้ากว่าปกติ เมื่อเห็นเจียนอีหลิงยืนกรานเช่นนั้นฉินชวนก็ไม่ได้บีบบังคับเธอ ดังนั้นเขาจึงนั่งลงที่โซฟาข้างตัวเธอรอให้เจียนอีหลิงตอบคำถามให้เสร็จ ถือโอกาสที่ฉินชวนไม่ได้ใส่ใจเจียนอีหลิงแอบวางข้อสอบไว้ด้านล่างและหยิบเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาพิมพ์ลงไปบนหน้าจอ ถ้าฉินชวนเดินมาดูในเวลานั้นเขาคงจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้อยคำที่เจียนอีหลิงพิมพ์ลงไปบนหน้าจอนั้นเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด หลังจากที่ผ่านไปได้สักพักฉินชวนก็มาตรวจสอบความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาของเจียนอีหลิง เมื่อฉินชวนเดินมาเจียนอีหลิงก็ซ่อนโทรศัพท์และทำเป็นเหมือนกับว่าเธอกำลังตั้งใจแก้ไขปัญหา ฉินชวนเข้ามาและมองไปยังสิ่งที่เจียนอีหลิงได้เขียนไว้ เขาพบว่าถึงแม้เจียนอีหลิงได้ตอบคำถามเพียงข้อเดียวแต่เธอก็ตอบได้ถูกต้อง ขั้นตอนการแก้ไขโจทย์ของเธอนั้นไม่มีปัญหา ความคืบหน้าเป็นไปค่อนข้างช้า ดังนั้นฉินชวนจึงตัดสินใจที่จะให้เจียนอีหลิงแก้ไขในขณะที่เขาอธิบาย เมื่อฉินชวนเข้ามาเจียนอีหลิงจึงทำการเลื่อนโทรศัพท์ใต้ข้อสอบไปที่ตักของตนเองอย่างระมัดระวัง ฉินชวนมองไม่เห็นโทรศัพท์มือถือของเจียนอีหลิงเห็นแต่เพียงว่าเจียนอีหลิงห่อตัว ดูเหมือนว่าเธอจะขี้อายมาก โดยไม่ได้คิดมากฉินชวนเริ่มอธิบายคำถามให้กับเจียนอีหลิง ฉินชวนพูดได้ดีอธิบายด้วยถ้อยคำพื้นๆเข้าใจง่ายและเมื่อพูดถึงประเด็นสำคัญ ฉินชวนก็หยิบปากกาและกระดาษจากเจียนอีหลิงเขียนประเด็นสำคัญนั้นลงไปเพื่อให้เจียนอีหลิงได้ทบทวนในภายหลัง ในขณะที่หยิบปากกาและกระดาษฉินชวนเผอิญสัมผัสถูกมือของเจียนอีหลิงและเจียนอีหลิงก็ดึงมือของเธอหนีในทันที ปฏิกิริยานี้เหมือนกับกระต่ายสีขาวตัวน้อยที่กำลังตกใจกลัว ในยามนั้นฉินชวนมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังรังแกเด็กหญิงตัวเล็กๆตามความเป็นจริงนี่เป็นเพียงแค่การต่อต้านการสัมผัสกับคนแปลกหน้าของเจียนอีหลิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งฉินชวนซึ่งปฏิกิริยาแบบนี้เป็นสัญชาตญาณโดยทั่วไปของเจียนอีหลิง ตอนที่10กลับไปยังบ้านเก่าตระกูลเจียน 1. เจียนชุนชิงกลับจากบริษัทในตอนเย็นเขาพาเจียนอีหลิงกลับไปยังบ้านเก่าตระกูลเจียน ปู่ย่าของเจียนอีหลิงได้รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลา2 วันที่ผ่านมา ดังนั้นพวกเขาจึงขอให้เจียนชูฉิงพาเจียนอีหลิงมาด้วย เรื่องของเจียนหยุนเน่านั้นร้ายแรงมากมีผลถึงอนาคตของเขาเจียนชูฉินไม่ต้องการที่จะปิดบังผู้เฒ่าทั้งสอง ชายชราและหญิงชราตระกูลเจียนได้อยู่กันตามลำพังในบ้านเก่าของตระกูลเจียนและลูกหลานต่างก็พากันออกไปอยู่อย่างอิสระ แต่หากเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็จะกลับมายังบ้านเก่า ระหว่างวันหยุดเทศกาลพวกเขาทั้งหมดก็จะพากันกลับไปเป็นเพื่อนกับสองผู้เฒ่า บ้านเก่านี้ใช้เวลาเดินทางด้วยรถยนต์ครึ่งชั่วโมง เมื่อมาถึงหน้าบ้านประตูเหล็กสีดำก็เปิดออกโดยอัตโนมัติและรถก็วิ่งเข้าไปในลานจอดรถ บ้านเก่าตระกูลเจียนนั้นเป็นสถาปัตยกรรมตามรูปแบบยุคกลางของยุโรป ในบ้านเก่าชายชราและหญิงชราตระกูลเจียนได้รออยู่นานแล้ว แม้ว่าปู่เจียนจะเกษียณแล้วแต่เขาก็ยังดูภูมิฐาน ผมขาวร่างผอมกระดูกก็ยังคงแข็งแกร่งแต่เพราะปัญหาบางอย่างเมื่อตอนเยาว์วัยเมื่อสภาพอากาศแย่เขาก็จะปวดกระดูกอีก ย่าเจียนก็มีผมขาวเช่นกันแต่เธอยังดูภูมิฐานและมีบรรยากาศของชนชั้นสูง ทันทีที่เจียนชูฉิงจูงมือเจียนอีหลิงเข้ามาในประตูย่าเจียนก็เดินเข้ามาและดึงเจียนอีหลิงไปหาตัว หญิงน้อยของย่าหลานกลัวไหมย่าเจียนโน้มตัวเข้าไปปลอบเจียนอีหลิง แม่เป็นอีหลิงที่ทำผิดในครั้งนี้เจียนชูฉิงขมวดคิ้วแม่ของเขาก็เป็นแบบนี้ทำเหมือนกับว่าอีหลิงนั้นเป็นคนที่เจ็บ ย่าเจียนไม่สนใจอย่าพูดไร้สาระอีหลิงจะมีแรงมากเท่าไหร่เชียวเธอจะสามารถผลักคนตกจากบันไดได้หรือไงนอกจากนี้หยุนน่าวก็เป็นพี่ชายของเธออีหลิงจะมีเจตนาผลักเขาได้อย่างไรกัน เขาเกิดอุบัติเหตุจากการโต้เถียงกันมากกว่าพอเขาหกล้มเขาก็ต้องพูดว่าอีหลิงตั้งใจผลักเขาคนเป็นพ่อเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอีหลิงไม่ใช่เด็กไม่ดีสักหน่อย ต่างจากพ่อแม่เจียนย่าเจียนเชื่อมั่นในตัวของเจียนอีหลิง ตัวย่าเจียนเองนั้นให้กำเนิดลูกชาย3คนและเธอไม่เคยมีลูกสาว เธอหวังมาโดยตลอดว่าอยากได้ลูกสาวสักคน เมื่อไม่ได้ดังหวังเธอจึงได้แต่ตั้งความหวังไว้ที่ลูกชายของตัวเธอเอง ใครจะคิดว่าลูกชายทั้ง3ของเธอก็ให้หลานเธอมาถึง8คน แต่เมื่อนำพวกเขามาแล้วกลับไม่มีใครเลยสักคนที่เป็นหญิง ย่าเจียนรู้สึกรันทด สุดท้ายหลังจากที่รอจนเจียนอีหลิงถือกำเนิดออกมาและได้รู้ว่าเธอเป็นทาริกาหญิงชรารู้สึกดีใจมาก แน่นอนว่าเธอต้องเอาใจใส่ยิ่งกว่าหลานคนอื่น ถ้าไม่มีอะไรทำเธอก็จะพาเจียนอีหลิงไปที่บ้านเก่าเลี้ยงดูเธอด้วยตนเอง ถึงแม้ว่าย่าจะมีหลานมากมายแต่มีเพียงเจียนอีหลิงที่ใช้เวลาอยู่ข้างกายเธอนานที่สุดก่อนที่เจียนอีหลิงจะอายุได้5 ขวบเวลาครึ่งหนึ่งนั้นก็ใช้ไปด้วยการอยู่กับย่า นี่เป็นเด็กที่เธอเลี้ยงดูมาด้วยตนเองและเธอรู้ดีว่ามีอะไรอยู่ในใจของเจียนอีหลิง เธอรู้สึกว่าแม้เด็กคนนี้จะค่อนข้างหยิ่งและเป็นคนเจ้าอารมณ์อยู่บ้างเธอก็ไม่ได้มีจิตใจเลวร้ายและผลักพี่น้องของเธอตกบันไดอย่างแน่นอน ส่วนสำหรับอารมณ์ร้ายนั้นจะเป็นไรไปในเมื่อเธอเด็กสาวคนเดียวในตระกูลเจียนซึ่งก็หยิ่งผยองกันอยู่แล้ว เจียนชูชิงถอนหายใจหนักแม่แม่ไม่สามารถทำแบบนี้ด้วยการเอาใจแต่เซียวหลิงเซียวหลิงทำผิดผมกับเวิร์นนวลพยายามที่จะฝึกวินัยให้กับเธอถึงมารบกวนแม่ ถ้าเป็นเช่นนี้ความพยายามของพวกเราก็คงจะไร้ผล ย่าเจียนไม่ฟังแล้วจะเป็นไรเธอกำลังจะพูดว่าแม่สอนไม่ดีอย่างนั้นเหรอถ้าแม่สอนไม่ดีแล้วจะเลี้ยงพวกเธอ3คนมาได้อย่างไร ตอนนี้แม่แก่แล้วเธอคิดว่าแม่สอนลูกหลานไม่ได้แล้วหรือยังไง แม่ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเจียนชูฉินพยายามที่จะอธิบายแต่ทว่าเขาจะอธิบายว่าตัวเองเป็นเด็กไม่ดีได้อย่างไรกัน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้